สวัสดีค่ะ ข่าวสารกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคมมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันที่ 5 พฤษภาคม 2565 สำนักวิชาการได้จัดโครงการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลการศึกษา ภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 สำนักวิชาการได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2565 ณ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี โดยมีคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 สำนักผู้อำนวยการได้จัดงานเสวนาในหัวข้อ การจัดการศึกษาตลอดชีวิตของสถาบันวิทยาลัยชุมชน ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี โดยมีกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี คณาจารย์ และบุคลากรเข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้ด้วย วันที่ 10 และ 12 พฤษภาคม 2565 ศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้จัดโครงการศึกษาบริบทและพัฒนาอาชีพตามความต้องการของชุมชนในจังหวัดปัตตานี ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ลงพื้นที่ส่งเสริมอาชีพกลุ่มเปราะบางพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ เพื่อดำเนินโครงการพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ณ ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 สำนักวิชาการได้จัดโครงการสร้างความเข้าใจครูผู้สอน หลักสูตรอนุปริญญาก่อนเปิดภาคการศึกษาที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 ศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ให้การต้อนรับการลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนงานตามแผนงาน และโครงการของวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ประจำปีงบประมาณ 2565 ของคณะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ชุมชนบ้านดอนรัก อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี วันที่ 23 พฤษภาคม 2565 สำนักผู้อำนวยการได้จัดการประชุมในโครงการพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ปัตตานี วันที่ 24-26 พฤษภาคม 2565 สำนักวิชาการได้จัดฝึกอบรมนักศึกษาในการป้องกันและรับมือกับโควิด-19 เพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดภาคการศึกษา ณ ห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 สำนักวิชาการพร้อมด้วยงานกิจการนักศึกษา และตัวแทนองค์การนักศึกษา นำทีมประชุมเรื่องกีฬา 5 จังหวัดชายแดนใต้ พร้อมด้วยวชช.อีก 4 แห่ง ณ ห้องประชุม Hand in Hand อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ 26-27 พฤษภาคม 2565 สำนักวิชาการพร้อมด้วยนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และสถาบันอื่น ๆ รวมจำนวน 17 ทีม ได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องเยาวชนอุดมศึกษาขับเคลื่อนสุขภาวะรุ่นที่ 7 ผลิตสื่ออย่างไรให้น่าสนใจในยุค 4.0 ณ ห้องพัชรกิติยาภา อาคารเฉลิมพระบารมี 50 ปี แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย จังหวัดกรุงเทพมหานคร สำหรับข่าวสารกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคม ทุกคนมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และพร้อมพัฒนาองค์กรอย่างความเป็นเลิศ แล้วพบกันใหม่กับข่าวสารกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน สวัสดีค่ะ